สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะ หายไปหลายวันอยู่คิดถึงกันนะเปล่า วันนี้มีอะไรมาอวดด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ ใครสะสมบ้าง น้ำสะสมอยู่นะ ก็ได้เยอะแล้วแหละ นี่ เชื่อเปล่า เต็มทุกเล่มนะคะเพื่อนๆ นี่นะ เต็มทุกเล่ม มีทั้งหมดตอนนี้ ไม่รู้จะแลกอะไรดี น้องบอกจะส่งรูปโต๊ะให้ดู เดี๋ยวไม่เห็นส่งเลยนะจ๊ะ นี่นะ 3 4แต่กล่องก็ใหญ่อยู่ เลยไม่รู้จะเอาอะไรดี ช่วยคิดหน่อยสิ เดี๋ยวหาว่าแปะแค่ข้างหน้า อันนี้แปะจริงนะจ๊ะ สองหน้า ไม่ได้โกหกค่ะ ไม่รู้จะโกหกเพื่ออะไร นี่ ให้ดูกันจ้ะ นี่เลยนะ หน้าหลัง มีทุกแผ่นค่ะ10 แผ่นนะ มาโชว์สแตมป์ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ของที่เขาจะแลกกัน กี่ดวงนะเนี่ยที่อยากได้อันนี้ อันนี้ สองอันนี้ค่ะ เพื่อนๆถามทำไงสแตมป์เยอะขนาดนี้ก็ซื้อของส่วนมากก็ที่มีสแตมป์ ที่ซื้อที่สแตมป์นะซื้อมาเต็มเลยยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ของ โอเค ไม่มีอะไรหรอกแวะมาแค่นี้เองไว้เดี๋ยวมาทักทายใหม่นะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย